Oh, mistake. Big fucking mistake.
<laughs> ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ จริงๆนะเนี่ย ลงจากรถสักทีไอสัตว์ ลงจากรถสักทีเว้ยไอเวนเอ้ย สวัสดีครับผม LC และยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Cyberpunk 2077 วันนี้ผมจะมาเล่น quest ของ Nix นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ก็น่าจะเพิ่งเคยเล่นครั้งแรก ชื่อ quest ต้องมนต์ครับ มา มันให้เราไปที่ Afterlife ว่าไงวัยรุ่น นี่ เราไม่ต้องพูดเขาก็ขยับทางให้ครับ ว่าไงแคลร์ก็ดีครับขี้เกียจคุยด้วย
D, hey, come here, let's talk.
ใครวะ มันเป็นใคร ลืมไปแล้วมันเป็นใคร
Like
อ๋อ quest ของเรจิน่าที่ให้ไปช่วยไอ้นี่ไง แทบจำหน้าไม่ได้
me, some.
ที่เรา ได้ไอ้
So got the eddies on you, am I right?
sniper iconic มาจากมันนะไอ้นี่ โอเค ไปละ เราไป request กันต่อดีกว่า
V, dog, listen.
ว่าไง
Got a yarn for you. Quick biz, that is. You interested?
เอาดิ
All right, lay it on me.
Was cruising the net, you feel? And I spotted an interesting classified.
Wait, let me guess. Performance enhancers? A used Mr. Stud? Cheap?
Now, I'm a serious man, V, and serious matters are what, if not all, that concern me. Somebody's selling a book of spells. Edition dating from before the first net crash. Might not mean much to you, but it sounds like a treasure to a net runner. Fucking Dead Sea Scroll yummy.
You want me to clep it for you, don't you?
Uh-uh. No klepping required. Just buy the damn thing.
เอาสิ
Okay, will do.
ไม่มีอะไรจะเสียซะหน่อย
Yeah, my man. Zipping you the deets on the seller. And luck be with you all the way.
โอเค แล้วผมโทรหาไอ้นี่นะ ตอนนี้มันกดโทรไม่ได้ดิ ต้องออกไปข้างนอกเปล่าวะ เอาโทรได้ละ โทรได้ละ
Bitch. We know how they're geared out.
Hey, you looking for the book?
Beans. We got no idea how
Sounds about right.
hold up in that
Price non-negotiable. You'll need to pay in full on pickup.
Clear enough. Agreed.
Preem, I flicked you the address. Come by your lonesome.
ออกทางไหนวะเนี่ย ออกทางนู้น <laughs> เราก็เดินงงครับ ไปก่อนเด้อ ไม่อะ ไม่คุยทั้งนั้น
Hey, V, good to see you. How's it going?
ดีใจเหมือนกันที่ได้เจอ ถึงแกจะมาหลอกใช้งานฉันก็เถอะ แต่ไม่เป็นไร รถกูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ๊ะ โอ้ยสักเอ้ย มันไส้พวกบ้านี่เรารถชนแม่งเลย ไม่เอาคันนี้แล้วได้ไหม เอาคันอื่น มานี่ละกัน คันนี้ละกัน เท่ดี อยู่ไหนเอ่ย ประมาณ 1.7 โลครับ ไปเจอกันที่หน้างาน Let's go มี quest สำรองครับ อยู่ๆก็มี quest สำรองเฉยเลย โอเค จัดไป เดี๋ยวผมเอา quest อันล่าสุดนี่ก่อนนะ quest ของ River นี่เราน่าจะได้รถครับ เดี๋ยวรอดูก่อนนะ ไม่แน่ใจว่าออกมาเป็นยังไง ชื่อถ้า quest นี้จบไวทำซ้อนกันเลยก็ได้
Spellbook. You got it?
I do indeed. Oh! Mistake. Big fucking mistake.
อะไรวะเนี่ย เนี่ยนะ เราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ แค่ควักปืนมันก็นับเหรอ ผมไม่ได้ตั้งใจผมขอโทษ เอ๊ะ ไม่ใช่เหรอ <laughs> ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ จริงๆนะเนี่ย
What's this? Looks like trash.
Ah, the Zetatech XPR. Top of the line back in the day.
อ้าวช่างแม่งอะไม่ทันแล้วช่างมันเถอะ เมื่อกี้กดผิดอ่ะเลยพลาดนิดหน่อย ไม่เป็นไรช่างแม่งอย่างน้อยก็ได้ข้อมูลมาอยู่ดีโดนชนอีกแล้ว รถผมอยู่ไหน รถอยู่นี่วืบโอเคครับ ถึงเวลาที่ผมจะกลับไปที่นู่นแล้วไว้เจอกันหน้างานครับคนรำคาญทำไมนี้มันวิ่งไม่ได้วะไอเวน
Hey, V, good to see you. How's it
เหมือนกันเหมือนกัน
Hey,
ขอเคลียร์งานก่อน ขอเคลียร์งานก่อน ไหนดูสิ
So,
ได้
You got my eddies?
as I says, V, I am a serious man. Amount is agreed. All yours.
Thanks a bunch.
Don't mention it. It's money well deserved.
ได้เท่าไหร่เสร็จละไวมันเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราไปลุย quest ของ River ต่อนะครับ ไป quest ต่อไปเป็นของ River นะครับ River เฮ้ย รถโคตรเท่อะมาทางไหนวะเราต้องได้คันนี้ไหนอะอ๋อ ข้างหน้านะมั้ง ไหนพี่ชายจะเร็วขนาดไหนกันเชียวครับ ดูรถผมด้วย ถ้าคุณช้ากว่ารถผมนี่ ถ้าคุณช้ากว่ารถผมนี่ไม่ได้นะ ยิงไม่ได้วะ โอ้โห โอ้ my god เราต้องชนนะต้องชน มันยิงไม่ได้อะเนี่ยผมกดยิงแล้วมันยิงไม่ออกอะเฮ้ยเนี่ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยอ๋อมันมีกำลังสำรองเหรอไปไหนวะไอ้เวนจะหนีไปไหนครับจีชนแม่งเลยชนแม่งเลยแล้วเหลือ 49% แล้วเอาไงดีวะไปทางโน้นไม่ได้ด้วยดิข้างหน้าเป็นทางไปมันลงจากรถแล้วในที่สุดเวนเอ้ยลงจากรถสักทีไอสัตว์ลงจากรถสักทีเว้ยไอเวนเอ้ยรอมานานแล้วไม่ไหวแล้วจ้าไม่ไหวแล้วจ้า ไม่เงียบปาดฟาดหัวขาด เรียบร้อยใจรถหรือว่าอะไรวะนะ อุ้ยเกือบโดนชน เซมิมารุครับ ชื่อว่าเซมิมารุ ว่าไง เราได้คันนี้แล้วหรือยังอ่านไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้ มีนี่อีกเหรอ ยังมีอีกเหรอ ยังขับไม่ได้ครับ ตอนนี้อยู่ดีก็ได้รถฟรี เจ๋งเยี่ยเรียบร้อย มา ลองขับรถคันนี้กันดีกว่ามันจะแรงขนาดไหนกันเชียว ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่กันนะ
Fuck. Fixable though, I think.
อ๋อ
Claire, I'll call her.
เอามี quest ต่ออีกเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โทรหาแคลร์ พวกนี้แสดงว่ามันแรงมากๆเลยเหรอ แรงกว่ารถขาวเราอีกเหรอ โอเคครับ งั้นเรา ไหนๆก็ไหนๆละลุย quest ต่อเลยดีกว่า รถเท่ขนาดนี้มันหายากนะรู้ไหม มันก็ยังช้ากว่ารถเราอยู่ดีอะรถเรา210อะก็ถือว่าเร็วครับ แต่รถเราดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ <laughs> ให้ไปกับรถตรงนู้นเหรอ ชืบโอ้ยจริงๆก็เป็นรถ quest ก็นึกว่ามันจะแบบเร็วกว่ารถที่เรามีอยู่อะไรประมาณนี้ แต่ไม่ใช่ครับ รถที่เรามีอยู่นี่เร็วกว่า หรือเปล่าไม่รู้ ปึ๊บ โอเคครับดึงข้อมูลออกมาเลย ขโมยของมันออกมาจึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย yes ยังไม่ขึ้นว่าเป็นรถของเราเหรอเนี่ย นึกว่าเป็นรถของเราแล้วนะครับเนี่ย แล้วไงต่อ Hell yeah พยายามใช้งาน Crystal Code <gasps> คืออะไรวะ ไอ้ยะ โคตรเท่ โคตรเท่ เอาล่ะ ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ น่ามีแค่นี้แหละ ต่อไปผมมาทำ quest นี้ต่อกัน สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคน โชคดีจ้า